ครับ
นะฮะตอนนี้
มา
นะแมงกะบี้ก็
ข้างหน้าให้มันไม่สว่าง มันไม่สว่าง
มีดอกไม้มาด้วยนะฮะทุกคนนะครับ ยายตั้งไว้นู่นเลย ตั้งไว้นู่น
ครับผมนะฮะ
ตั้งไว้ไอ้ไลฟ์สดตั้งไว้ ตั้งไว้นู่นหันไปทางนู่นเลย
เห็นไหมครับพี่เสือ
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
นะครับผม
อันนี้
เห็นน้องแสงได้นะครับ
สวยแล้ว
นี่นะครับ ผมก็
เดี๋ยวมาฟังดูนะว่าแมงกะบี้มีความพิเศษอะไรกับดอกไม้ช่อนี้นะฮะ
มีดอกไม้นะครับ
Channel นะคะ
มีดอกไม้นะครับมาให้คุณแตงโมนะครับแล้วก็มีข้อความนะครับจากแมงกะบี้นะครับผม นี่นะแต่ว่ามันอาจจะยับๆหน่อยนะครับเห็นหรือเปล่า
ครับ
เห็นเนาะ
ครับผม
เห็นไหม
ชัดนะฮะ
ชัดนะครับ
ถึงจะยับแต่ก็ชัดนะฮะ
ชัดอยู่ค่ะชัดแจ๋วเลยค่ะ
โอเคนะครับผม ในข้อความนะครับผมก็เขียนนะครับขอบคุณนะครับคุณแตงโมนะครับ
ครับ ครับ
ที่ทำให้แมงกะบี้ฟิล์มสมปรารถนานะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่านะครับแมงกะบี้ฟิล์มได้ขอเหมือนขอพรจากคุณแตงโมนะ
ครับ
ครับ สิ่งที่ขอคือว่าคือผมขอ100,000 sub นะฮะ100,000ผู้ติดตามนะครับ
ครับ
ตอนนั้นนะครับที่แมงกะบี้ฟิล์มที่มาใหม่ๆเนี่ยนะครับมีแค่
87,000
87,000เท่านั้นนะครับแล้วค้างมานานแล้วนะครับ
พี่เสือจำได้ ค้างมาครึ่งปี
ค้างมาจะเป็นครึ่งปีอยู่แล้วนะครับนะ
<laughs> พี่เสือจำแม่นเพราะดูทุกวัน
คือผมพยายามลงคลิปเท่าไหร่ก็
<laughs> ครับ
sub ก็แทบแบบว่า นานมาก
อืม
100 sub เนี่ยได้ยากมาก
อืม
นะครับผมจนผมได้มาทำข่าวของแตงโมเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมได้ขอคุณแตงโมแล้วคุณแตงโมก็ประทาน พรตัวนี้ให้ผมนะครับผม
ครับ
ก็ตั้งใจว่าจะทำข่าวแตงโมต่อไปนะครับจนกว่าคดีจะคลี่คลายนะครับ
ครับ ครับ
และวันนี้ผมก็ได้มานำดอกไม้นะครับมามอบให้นะครับผม
ครับ ครับ
นะครับผม
ก็ยินดีกับแมงกะบี้ฟิล์มนะฮะที่ตอนนี้108,000แล้วนะ
ครับผม
ก็เท่ากับขึ้นมา20,000กว่านะตั้งแต่มาทำข่าวของแตงโมนิดานะ
นี่นะครับก็อย่างน้อยก็ขอสักลูกหนึ่งแล้วกันนะครับก็ค่อยเอาไปแคปเอานะครับผมนะฮะ ก็ความในใจนะครับที่ ถึงคุณแตงโมนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับ ก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับมันซึ้งใจไปหมดนะครับที่ ผมได้เป็นช่องใหญ่นะครับ100,000 sub นะครับผม ขอบคุณในวันนี้นะครับที่ แตงโมช่วยผมนะครับแล้วผมก็จะช่วยคุณแตงโมในการ ทำข่าวนะครับ เพื่ออยู่เคียงข้าง ประชาชนนะครับ แล้วก็ความถูกต้องความยุติธรรมนะครับผม
ครับ
เราจะสู้ จนกว่าเราจะสู้ไม่ได้ครับ นะครับ ก็ฝากถึงดวงวิญญาณของคุณแตงโมนะครับ ผมก็จะสู้ต่อนะครับ ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ช่าง ขอให้วันนี้เรายังสู้ต่อ นะครับผม นี่นะครับ ผมก็เอา ข้อความไว้ในนี้นะครับ
ข้างบนเลยไหม
เนี่ย
ข้างบนเลย อืม นี่เลยอ่ะนั่นแหละ
เอาไปเสียเห็นมุมผมปะ เอาละครับ นี่นะครับ ก็เป็นช่อดอกไม้ที่เป็นโบสีขาวนะครับ นี่นะครับ
ในวันนี้นะฮะตลอดทั้งวันนะก็ยังมี FC นะเดินทางมามอบดอกไม้นะ ตลอดนะโดยเฉพาะช่วงเย็นนะจะเห็นว่านะมี
นี่ครับ FC ครับ
FC มาเยอะขึ้นเนาะนะครับ
คือตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนที่วางช่อดอกไม้นะครับ
เนื่องจากช่วงกลางวันนะก็อย่างที่ว่าเป็นที่ทำงานนะฮะเป็นเวลาทำงานนะ
มาไว้จุดบริเวณ ตรงศาลานะครับผม
คนอาจจะไม่เยอะมากแต่พอช่วงเย็นหลังเลิกงานคนก็เลยมาเยอะขึ้นนะครับผม
ณตรงนี้นะครับ
เมื่อก่อนเขาวางตรงไหนนะ
เมื่อก่อนวางตรงโป๊ะเลยครับ แต่ว่ามันอันตรายนะครับผม
อ๋อเมื่อก่อนไปวางที่โป๊ะ
ใช่ครับมันอันตรายเพราะว่าเวลาเรือวิ่งเร็วๆมันก็ดังอย่างเงี้ยโยกไปโยกมาเนี่ยครับ
มันก็กระเพื่อมใช่ไหมมันก็โยก
สวัสดีพี่หมูนะครับ
สวัสดี
มาแล้วไหมครับพี่
แมงกะบี้มาแล้ว
เอาดอกไม้มาให้แล้วนะครับคุณแตงโม
แมงกะบี้ดอกไม้ให้
นะครับ100,000 sub ผมนะ
ใจกับน้องนะฮะดีใจกับน้อง
ครับผม
100,000 sub
100,000 sub นะครับผม
แมงกะบี้แสนซับแล้วนะฮะหลังจากที่ค้างตึงมาครึ่งปีนะฮะ
ต่างคนต่างรู้นะว่าค้างมานาน
<laughs>
วันนี้นะครับพี่เสือพาไปนะครับก็มาร่วมสมทบนะครับยายสมรชาแนลนะครับ
ครับผม
มาร่วมสมทบนะครับ
ครับ
เสี่ยหมูนะครับ หรือว่า PSG New นะครับผมหรือว่า
โอ้โห
PSG New
เสี่ยหมูขยี้ข่าวพิมพ์เลย
เสี่ยหมูขยี้ข่าวนะครับนี่ติดตามได้
นะครับผม
สายดึกต้องอยู่เสี่ยหมู
สายดึก
<laughs> รอบดึกทุกวันนะฮะ
ครับ
<laughs>
รอบดึก
ครับผมมาแล้วครับผมถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะนะครับ นี่นะครับ FC ก็มี บางคนเขานำรูปนะครับ นี่นะครับ
นอกจากนั้นก็ยังมี FC จากต่างประเทศด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะฮะ
แตงโมเนาะนะครับเขาบอกว่า
มาเลเซีย
เป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับ
นะครับสเปนนะฮะเกาหลีนะครับ
แตงโม ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
นี่นะสังเกตว่าเขาก็จะนะให้เรียกว่าไรเดอร์เนาะนะฮะมาส่งให้นะครับผมนะพร้อมกับธงชาติด้วยนะ
สายข่าว FC แฟนคลับนะครับ นำรูปมาให้นะครับนี่นะครับ ได้
รูปนี้สวยเนี่ยชอบรูปนี้แหละ
ครับผมจริงๆมันมีรูปสวยหลายรูปครับพี่เสือ
อืม
แต่ว่าเขาได้เก็บเอาไปแล้วนะ
อ๋อใช่บางส่วนเขาเก็บออกไปแล้วเนาะนะครับ
ที่ผมมาใหม่ๆเนี่ยโอ้สวยมากเลยทั้งภาพวาดภาพถ่าย
ครับ อืมครับ
นี่นะครับ ครับผม อ๋อทำหมดแล้วอยู่ในนี้ใช่ไหม อ๋อรูปอยู่ในนี้หมดนะครับ FC
อ๋ออยู่ข้างล่างใช่ไหม
อ๋อนี่
นี่พี่เสือชอบรูปนี้นะฮะ
เจ้าสาวเนาะ
ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะพี่แตงโมนะฮะขอให้พระเจ้าคุ้มครองพี่ตลอดไปค่ะ
เจ้าสาวนะครับ ทำไมส่องไม่ถึงเลย
นะฮะ
อ๋อซูมเอานะครับผม
อันนี้น่าจะเป็น FC ต่างประเทศนะ RIP แตงโมนะ
ไม่ใช่มีคนไทยอย่างเดียวนะมีต่างประเทศมานะครับมาเยอะเลยอ่ะนะครับ
ใช่
ไฟเปิดด้วยแล้วนะครับไฟเปิดแล้ว แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าลมค่อนข้างแรงมากๆนะครับผม แรงมากๆนะครับผม ดูน้ำเนี่ย นะ
เยอะมากนะทุกคน ดอกไม้อันนี้คือเก็บออกไปเยอะมากแล้วนะฮะเมื่อกี้เห็นพี่เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าดอกไม้ที่เก็บออกไปนั้นนะฮะไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับ ดอกไม้นะฮะที่เป็นดอกไม้จริงนะฮะเขาจะเอาไปทำปุ๋ยนะฮะทางเทศบาลนะจะเอาไปทำปุ๋ยนะครับไปหมักรวมนะจะแยกออกเฉพาะที่เป็นกระดาษเป็นพลาสติกนะที่แยกออกนะฮะ
มีแต่ช่อใหญ่ๆสวยๆนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่เดินข้างล่างเนี่ยเราจะมาไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะเก็บบรรยากาศเก่าๆข้างล่างให้ดูกันถึงแม้ว่าดอกไม้จะไปแล้ว
ประเทศฮัลโหล ยูทูบเวียดนาม
นี่คือบรรยากาศที่ท่าเรือพิบูลสงคราม1นะครับ โอ้ป้ายก็ยังมีอยู่นะฮะ
นี่นะครับ
ทวงความยุติธรรมนะครับ
ทวงความยุติธรรม ครับผม เราก็รู้กันอยู่นะครับตอนนี้เรา นะครับ ต่างคนต่างรู้เลยว่าตอนนี้เราไม่ยุติธรรมนะครับ ที่ออกมานะครับ มีเรือทรายนะครับมีเรือทรายที่ผ่านมานะครับ
นี่นะฮะ โอ้เรือทรายนะครับ
เรือทรายครับ
นี่คือเรือทรายขนาดใหญ่นะ
ใช่เขาขนทรายขนของนะครับ วิ่งทั้งคืนครับวิ่งทั้งคืน
อ๋อเหรอ
และเรือทรายมีอยู่เรือทรายลำหนึ่งที่มีกล้องวงจรปิดด้วย
อ๋อ มีกล้องวงจรปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาจะติดไว้ด้านข้างใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็มีภาพเลยนะ
มีภาพที่เก็บ
ใช่แล้วครับ
นะเหตุการณ์นะไว้ได้ด้วยนะครับ
ก็ตรงนี้ที่ผมบอกว่าทำไมอันตรายเวลานะวิ่งแรงๆมันจะโยกครับ เพราะฉะนั้นเวลายืนก็เกาะๆหน่อย นะครับผมเสียงมันจะดัง ออดแอดออดแอด แต่มันสวยอยู่นะครับ
วันนี้พี่เสือก็มากับแมงกะบี้ฟิล์มแล้วก็สมอนชาแนลนะครับ
ก็ บรรยากาศเก่าๆนะครับที่ผม ได้มาถ่ายทอดสดให้ FC ดูกัน ก็เวลาเดินอย่าเลยเส้นเหลืองกันนะ
มันลื่นนะคะมันลื่นนะคะ เวลาเรือมามันจะกระแทก
นี่ก็เป็นจุดบริเวณเก่านะครับที่
แต่เลยเส้นเหลืองเสือเขาห้ามออกไป
ทาง แฟนคลับนะฮะเขาได้เอาดอกไม้มาวางนะครับสวยนะครับ
เมื่อก่อนวางตรงนี้เนาะ
ใช่ครับเต็มไปหมดเลย
นี่นะฮะเห็นร่องรอยของ
ใช่ครับ
การวางดอกไม้เมื่อก่อนวางแถวนี้นะครับ
พี่เสือก็หาอะไรจับไว้นะครับ มันแบบว่า นะครับผมก็จับตาเอานะครับ นี่ครับ FC นี่มีเรือวิ่งผ่านนี่เรือโดยสารครับ ก็ผมก็อยากจะขึ้นเรือโดยสารบ้างนะพี่เสือ เดี๋ยวสักวันผมจะต้องขึ้นนะครับ เพราะมันสวยดีผมชอบ
ได้เห็นบรรยากาศยามเย็นสองฟากฝั่ง
ครับ FC ครับเรือโดยสารนะครับ
ส่วนข้างหน้านู้นนะก็การไฟฟ้านะครับ แล้วก็สะพานพระราม 7นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการดูโฆษณากดไลค์นะครับขอบคุณครับผม